มีดวงแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายอุบัติเหตุหรือเรื่องร้ายๆทั้งปวงนะคะ นั่นก็คือลายมือของคนที่มีเส้นพี่เลี้ยงค่ะ อยู่บนเนิน สุขนะคะ คือเส้นลักษณะแบบนี้ เป็นเส้นที่ ตีคู่กับเส้นชีวิตนะคะ ขนานไปกับเส้นชีวิต แต่ทิ้งระยะห่างจากเส้นชีวิต เส้นนี้คือเส้นชีวิต นะคะ และสำหรับ2เส้นนี้คือเส้นพี่เลี้ยงนะคะ เส้นพี่เลี้ยงจะทำหน้าที่คอยประคับประคองปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของเจ้าชะตานะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรือความเดือดเนื้อร้อนใจ ความทุกข์ยากลำบากต่างๆ หรือเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง มีเทวดา ประจำกายคอยช่วยเหลือปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ และถ้าหากว่าในลายมือของใครนะคะ มีเส้นชีวิตที่ขาด ไม่ว่าจะขาดแบบจากกันแบบนี้นะคะ แล้วตรงช่วงที่ขาดนั้นมีเส้นพี่เลี้ยงคอยประคับประคองอยู่ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ว่าในช่วงที่เส้นชีวิตขาดนั้นนะคะ จะเกิดอันตราย เช่นโรคภัยไข้เจ็บรุนแรงถึงขนาดแบบชะตาขาดเลยก็ได้ หรือมีอุบัติเหตุหนักๆเข้ามาถึงขนาดทุกพลภาพหรือชะตาขาด แต่พอมีเส้นพี่เลี้ยงนะคะ ประคับประคองอยู่ข้างๆเส้นชีวิตในจุดที่บกพร่อง ในส่วนที่ขาด ก็จะสามารถที่จะ แคล้วคลาดปลอดภัยหรือว่าเปลี่ยนจากหนักกลายเป็นเบาหรือเยียวยารักษาให้หายได้นะคะ นี่คือข้อดีของเส้นพี่เลี้ยงนะคะ หรือเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง นะคะ และก็รวมถึงเวลาตกทุกข์ได้ยากลำบากนะคะ ก็จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้นะคะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ในมือไม่ว่าจะอยู่ในมือซ้ายหรือมือขวานะคะ แล้วมีเส้นพี่เลี้ยงอยู่ลักษณะแบบนี้อาจจะอยู่ ห่างออกมานะคะ หรืออยู่ใกล้เส้นชีวิตอาจจะสั้นบ้างยาวบ้าง มีเส้นเดียวหรือมีหลายเส้น ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาคอยปกป้องคุ้มครองนะคะ หรือมีดวงแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บหรือความทุกข์ยากลำบากต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตได้ เหมือนมีเกราะคุ้มภัยป้องกันนะคะ ให้สามารถที่จะผ่านพ้นในช่วงที่ยากลำบากหรืออันตรายไปได้ ถ้าหากว่าในลายมือมีเส้นพี่เลี้ยงหรือเส้นคุ้มครอง